สวัสดีครับ วิธีการเปิดใช้งานบัตรเพย์นะครับผมหลังจากที่ว่าเราสมัครบัตรเพย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาที่สำหรับการเปิดใช้งานบัตรนะครับผมก็เข้ามาที่หน้าแรกของเป๋าตังเปย์นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่บัตรเพย์นะครับทางมุมขวากลางเนี่ยนะครับที่ว่าบัตรเพย์นะครับคลิกเข้ามานะครับผม แล้วก็เข้าเมนูต่อมานะครับตรงส่วนนี้ก็จะเจอนะครับว่า ตรงบัตรเพย์เรานะครับก็คือแตะเพื่อเปิดบัตรนะครับผมเราก็แตะตรงกลางเลยนะครับผมแตะเข้ามาครับก็จะสู่เมนูถัดมานะครับผมเมนูต่อมานะครับเข้าสู่บัตรเพย์นะครับผมตรงส่วนนี้ก็บัตรเพย์ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับตรงข้อมูลบัตรสามารถดูได้นะครับแล้วก็ตัวกลางครับจะเป็นรายละเอียดการรับบัตรนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่สมัครไปแล้วนะครับก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับว่าบัตรจะส่งมาวันที่เท่าไหร่นะครับดูที่รายละเอียดการรับบัตรตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็เรามาดูตรงนี้ครับการเปิดบัตรนะครับเราก็คลิกตรงคำว่าการเปิดบัตรได้เลยนะครับคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็จะมาส่วนของ หน้าเมนูเปิดบัตรเพย์แล้วนะครับผมตรงนี้ก็กรอกนะครับกรอกหมายเลขบัตร16หลักนะครับผมหมายเลขตรงนี้ก็สามารถดูได้ที่ด้านหลังนะครับด้านหลังของ บัตรนะครับผมก็จะปรากฏตัวเลขอยู่ทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับเป็น16หลักนะครับผมแล้วก็วันหมดอายุนะครับเดือนปีนะครับผมแล้วก็ชื่อเรียกบัตรที่แสดงบนแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้ก็ใส่ไปด้วยนะครับถ้าตั้งไว้นะครับผมแล้วก็กดคำว่าถัดไปได้เลยครับผมจะเข้าสู่เมนูต่อมานะครับผมมาสู่เมนูต่อมานะครับจะเป็นการตั้งรหัสบัตรใหม่นะครับผมตรงนี้ก็ตั้งรหัสบัตรใหม่6หลักนะครับผมเราทำการตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ กดเข้าไปสู่เมนูต่อมานะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นการใส่รหัสพิน6หลักนั่นเองนะครับที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับผมแล้วก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่ระบบเมนูต่อไปนะครับผมนะครับก็จะเป็น ตรงส่วนถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งานบัตรเพย์สำเร็จแล้วนะครับผมจะมีข้อความขึ้นมาหน้าจอนะครับว่า ทำการเปิดสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ครับปลอดภัยอีกขั้นตอนนะครับเมื่อ เปิดด้วยระบบยืนยัน OTP นะครับจาก 3D Secure นะครับผมแล้วก็เลือกรับ OTP ผ่านเบอร์มือถือนะครับหรือจะเป็นอีเมลนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกรับได้นะครับผมจะ สมัครฟรีครับไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะครับผมแล้วก็เรากดคำว่าสมัคร 3D Secure ได้เลยครับผม มาถึงขั้นตอนต่อมานะครับเป็นการยืนยันข้อมูลครับผมการยืนยันข้อมูลตรงส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับว่าเราก็เลือกช่องทางการรับ OTP นะครับผมก็จะมี ถ้าเราติ๊กเลือกนะครับจะเป็นเบอร์มือถือนะครับหรือจะเป็นอีเมลนะครับที่เราให้ไว้นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกที่เบอร์มือถือนะครับ OTP นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกตัวล่างครับ ข้าพเจ้าได้ ยืนยันอ่านเงื่อนไขแล้วเรียบร้อยนะครับ บริการ 3D Secure นะครับ กดคำว่ายืนยันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็กรอกรหัสพิน 6 หลักนะครับ แล้วก็สมัคร 3D Secure เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ